วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีกับ Gmail ครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านเข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าสมัคร Gmail ครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านเลือกสร้างบัญชี Google ของคุณครับ หลังจากที่ท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ท่านจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลเลยครับ เลือกชื่อผู้ใช้ครับ สร้างรหัสผ่านครับ เลือกวันเกิดครับ ตรงนี้นะครับให้เป็นปีคศนะครับ เลือกเพศครับ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ท่านใช้เบอร์ที่ท่านใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เมื่อท่านผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปแล้ว ทาง Gmail จะส่ง SMS ยืนยันมาที่เบอร์นี้ว่าท่านมีตัวตนอยู่จริงๆหรือไม่นะครับ ทาง Gmail จะยืนยันผ่านมาทาง SMS ให้กับท่านนะครับ พิมพ์เลยฮะ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการครับ กดขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่ท่านกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีให้ยืนยันบัญชีของคุณนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อย เมื่อสักครู่นี้ท่านคลิกทำต่อไปแล้วนะครับ ก็จะมีเสียง SMS เข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เปิดดู และท่านก็พิมพ์ตามเลยครับ หลังจากที่ท่านกรอกยืนยันบัญชีของท่านแล้วเนี่ย ท่านกดทำต่อครับ ตอนนี้ระบบกำลังประมวลผลนะครับ หลังจากที่ท่านได้หรือว่าทำการยืนยันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าสร้างโปรไฟล์ Google แบบสาธารณะนะครับ ท่านก็สร้างโปรไฟล์ของคุณครับ หลังจากที่ท่านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับ หลังจากที่ท่านได้อีเมลนี้แล้วนะครับ ก็กดเริ่มใช้งานเลยฮะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แค่นี้เองครับ สำหรับการสมัครบัญชีหรือเปิดบัญชีกับ Gmail สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ